สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดจุขู่จุคนเนาะยินดีต้อนรับกับชูซ่องสบายเพิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับสาวใบเฟิร์นก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านของเอื้อยบุญพี่น้องพาน้องบิวขึ้นมาดินน้ำเพิ่นเนาะหากะมาฮอดเนี่ยพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ แห้งคักพี่น้องแต่ว่ามาช่วงจะสายแบบ แดดฮ้อน แบบ ฮ้อนไอดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ สาวใบเฟิร์นนี่คืออยากกินตำหมักต้องพี่น้องหรือว่าตำกระท่อนแหละ วันนี้กับสาวใบเฟิร์นก็สิพาไปหาผักขะแยงพี่น้องจักสิได้หรือบ่ได้น้องเนี่ยอากาศนะ ฮ้อนคักแดดแบบ แดดจะเป็นแสงเลยพี่น้องแสงแดดขึ้นแบบอย่างแห้งเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ อันนี้คือใส่สิเอาไปใส่เนาะพี่น้องขู่น้อยเนาะหรือว่ากระถางน้อยเนี่ย แล้วก็ มันฮ้อนแห้งค่ะก็จะเอาผ้านี่แหละคลุมหัวพี่น้อง ผ้าเจ๊น้องบิวเนาะมันกับเปื้อนๆนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่าหาแนวก้างบ่มีเนาะแนวแนวก้างเจ้า สิกสิเกียนประมาณนี้พี่น้องนี่คือยายเนาะ น้องชายที่จักสิไปน้องบ่ไปน้ำเลยพี่น้องเลย <laughs> จะได้คือป้าคือยายจังไดก็บ่ฮู้เนาะ เราต้อง อ๋อคือยายคักแน่เด้อพี่น้อง อากาศก็ร้อนดีเนาะ ดีแต่ว่าเราหลับหน้าแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย แต่คิดกัน ไปไป มากับน้องบิวดี้เนาะน้องบิวดี้ก็อยู่ข้างในพอได้พี่น้องอยู่กับลุงเนาะ คืออยู่หัวเจ้าของ ไปลองไหม เป็นจังไดอ่ะ จังซี่บ่ ปกติเขาเคยแต่ใส่แบบ เป็นอหย่างก็เป็นห้องอย่างห้องกุ๊บบ่ <laughs> มันก็สิมาใส่ข้างหลัง คือฟูๆได้บัดนี้ โอเคได้แล้วมั้ง หอนคือแตกคือแตกนะพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องเฮาก็สิย่างไปเลยเนาะกับน้องใจทิศกับ อ่าน้องทอนใช่คุณสบายดีนะฮะ
สบายดี
อืมได้ขนมพุทธห่ออันนี้เพิ่นล็อกมาจากขัวบ่ ก็สิแก้หัว ก็ลายสั้นลายดื้อแท้ เขาเขาเจ้างามงาม ไป
เดี๋ยวไม่ยัง
เด็กๆบ่ใส่รองเท้าเลย
เบื่ออะไร เอาไปเอามากันยังวะ อันนี้เดี๋ยวกันดิ เดี๋ยวอยู่
เพิ่นเปิดเสียงเพลงนะพี่น้องใกล้ๆเนาะเสียงดังดัง
เจ้าหน่อย คือไกลเลย
เออไกลแต่ว่าหามาพี่มันยังได้ยินคัก มาไก่พอสมควรนี่เนาะ หนึ่งกงพริกดอกงามได้ทิศ
เฮ็ดจัง ไหนเฮ็ดจะเฮ็ด
เฮ็ดพี่เบื่อ โอ้พี่น้องเหยียบน้ำเด้อ เป็นตามีบ่ผักขะแยงนี่
หลวงแป้ง
อืม
การบ่มีเฮาก็เมื่อเฮาบ่ได้กำใส่บ่กันเงี้ย
อืมกับบ่แซ่บเลยเนาะ อืม อาย่างก่อนเด็กๆย่างก่อน เห็นกระปูเก็บเอาเลยกระปูเลย ย่างก่อนลูกละ
โดย
ก่อนลืมรองเท้ามาเนาะบ่ได้ใส่เกือบ เถียงหน้าไปเด้คักแท้นี่ เถียงน้อยทำใจบ่ กะมาคอแล้วกะกองชมพูนอยู่พี่น้อง
น้องๆเลยนะสิว่าขอ
ปูบ่ น้อย กระปูน้อยโพดน่ะอันนี้หน่อยหนึ่งไปย่างย่างไปต่อ ใส่ได้กบผักกระเยงวันนี้ อาทิตย์จักอยู่ว่ากบผักกระเยงนี่ จักบ่ เขาเจ้าเนาะใกล้ๆกับเพื่อนอุ้ยบุตรนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิย่าง ลงมาทางพี่แหละ หญ้าคุ้มอยู่บ่บางหญ้าเต็มกางเกงเลยนี่ ย่างมาไก่พอสมควรพี่น้องผู้ บ้านเนาะแล้วเพื่อนจะบุญผู้ มองหลังกะสีฟ้าฟ้าผู้เนาะ กำลังเอากระปูพุ่นว่า หาเก็บกระปูเก็บหอยนะพี่น้อง เบ้อ อ๋อได้กระปูตัวหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยน่ะ ไป
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เห็นบ่ นี่
เดี๋ยว
นี่
อืม
สองเออนั่นแหละเออเออ เด็ดเอา
อืม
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 ใช่แม่นบ่เบิ่ง
อืม
แม่นอยู่งามเนาะสองก๊กเนาะสองต้น
บูน่าแล้วนี่เนาะ
กระปูเพิ่นได้กระปูเนาะ
จะมาจะมา
ได้บ่ได้บ่
มาพี่มา
อยู่ตรงไหนตรงหน้าคักเนาะพี่น้อง เก็บกระปูกับแป้งเนาะ ก็ได้สองโตพี่น้อง
ให้ลองตัวให้กับกู
เมื่อแล้วก็เมื่อดวกเนาะ แล้วก็ต้ม ให้มันสุกก่อนนะคะกับตำใจมันยังแซ่บ ต้องดึงแล้วล่ะ เดี๋ยว
โอ้เราขอก่อน
ไปย่างก่อน ไปก่อน
ผมคนเกือบ น้ำคัน
มาไก่พอสมควรนี่เนาะ
งานสวนหมดเลย
น้ำลายแล้วทางนี้เนาะ ได้อยู่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องใช่มืดมืด
เอาไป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 ก่อนใช่ไหม มันลงดิน
น้ำ ท่วมขั้นอุ้ย หมุดกระครบบัดนี้โอ้ยเป็นบางอย่างทำสิเก็บ เนี่ยติดเก่งๆโอ้ย ปกติผักแห้งนี่สีได้เนาะพี่น้อง งามบ่ หลาบ่ใช่เกิดไม้
นิดหน่อย
มันมันแดดเนาะมันก็อยากมันมืดนี่แหละพี่น้องมัน สะท้อนแสงเลย
เอา
งามบ่
ใกล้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  คันคัน ไปไงบ้าง
แล้วเราขึ้นเมื่อบัดนี้ผู้ป้าไกลเติบเลยนี่ เอาสิย่างขึ้นไปผู้ ไกลเลยแหละ
เดี๋ยวช่วยดิ
ก็แค่ ไปวันนี้เขาก็สิเก็บผักขะแยงเลาะเมื่อเลยพี่น้อง เลาะขึ้นเทิงพุ่นเนาะ มันหาบ่มีเลยพี่น้องมันอึดเนาะ
กับแฟนไม่ได้ดำ
ต้นใหญ่อยู่แต่ว่า เขาเจ้าดึงเอาเบิดเลยเนาะ มีคน มีคนเด็ดไปก่อนแล้วนี่ ใช่โอ้บัดนี้ ไอ้พี่น้องเอ้ย
ไปว่าเลยเด้อ
ต้นมัน
ไปวะ มันชื่อโอ้ย ไปแค่
ผสมกับหญ้า
คนมาจ่อยชื่อคนนี้
หาเก็บผักขะแยง เมื่อสิตามมักต้อง ซื้อมา ต้องสองหน่วยนึงดอกคืออยากตำ
อะสองหน่วยบ่
หาอยู่นะได้สองได้สองสามโตนึง น้ำมันหลายได้ น้องหาจะเห็นนู่นเนี่ย แขนจะใบเพิ่น มันจะขี้ตมมีน้อง เออ เจ้าของนานะมาถาม มาถามมาเก็บหยังหรอเก็บผักแยงบ่หรอ หาอยู่แต่บ่บ่มีแต่ที่ถึงเมื่อก่อนเด้อพี่น้อง มือปลาสบายเลยผู้ ปรอกันเลย โอเคนะพี่น้องตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วบัดนี้เนาะสิกลับแล้วพี่น้องเลย ก็ได้พักกระแยงได้เติบแล้วบัดนี้ แต่ก่อน <laughs> ตอนแรกบ่ได้เลยเนาะหากันมาไล่เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องมันอยู่น้ำคันนาเนาะมันอยู่กับหญ้าเฮาหาบ่เห็นตอนแรก เฮาก็ตีหาเอาน้ำหญ้าแหละ ตอนแรกหาน้ำไหนาอยู่น้ำไหนาได้มันบ่มีเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมตอน สาวท้องสายกินต่ำกันเลยพี่น้องเอ้พี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดเทือนฮอดซาน เพิ่นจะบุญมาที่เรียบร้อยเนาะเอ้ยบุญนั่นแหละได้ลายเตะผักขะแยงของเฮา
การหั่นเอง สู
วันนี้วันนี้สปานบอกเอาคลิปยังยาก
ได้ก็มีสาว
กินอย่างเดียว
สาวทองเนาะ สาวทองเห็นยัง
สบายดีหั่นเนื้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ว่าสปาได้ยัง
อันเดียวก่อน
หั่นเนื้อให้สบาย
จะชิมอะไร
บ่ เดี๋ยวพี่น้อง มักต้องก็
ชิมอะไร
ที่ว่าสิมาตำมันเนาะ
วัน จะชิมอะไร
เอาก็สิมาจักแล้วพี่น้องด้วยมายำยำยำเนาะ
เดี๋ยวฟังว่าได้ตีเขาจะมาดูกินแล้ว
โอเค มาซับกันเลยพี่น้อง มายำเนาะ ยำยำตอนแรกว่าฉันจะท้องตามให้กินเพิ่นก็มีเมนูของเพิ่นเนาะเอาก็สิตามเองมานี่ ลองซื้อมือเขากัน
อยากกินฝีมือสบายเฟิร์นคือกันเด้ เอาแต่สะท้องตำ
บ่แซ่บไหน
แซ่บก็แซ่บ
ที่มันยังก็วางกล้องก่อน
มาตัดตึกหลดดิ
เออมาตามตึกว่า บึ้งบึ้งอยู่อันนี้
ข้างในก็มีแต่กล่อง <laughs> ตื่นจ่าเลยว่าท่านี่นะจริงมันจะต้องเป็นอยู่
เป็นแต่แซ่บพี่น้องขนวนมันได้หลาย
เอาตัวลูกกูตื่นหรือบ่นะ
ลูกไหม
คือเสียงหัวเล็กน้อย
เสียงไว้ท่อนท่อนนะป่ะ ลูกลูกไงแล้ว
สิเฮ็ดแห่ลูกก็สิ ได้มาไว้นึกว่าสูบ
เธอนั่นหรือบ่นะ อันปาน
เนี่ยอะไรเนี่ยกับทีมมุมี่ก็เอานี่ก็ได้นะ
เธอจูไพ่หรือบ่
เก็บเลย เอ๊ะ
มันล่มบ่นะ
ทำไมเพื่อนฉันอยาก
ทำมักต้อง
เฮ็ดไอ้ว่าต้นกระถิ่นนะเอายอดกระถิ่นไปเอาเอาแต่ยอดมัน
กด
เออ
เด้อจะกินกับหอยเด้อ้
โอ
พ่อแม่พี่น้องไม่ธรรมดาเด้อมีของฉัน
ใจบ่อยู่
เสียวมีด เอ้ยนะมีดสิปาดเอามือน้ำไหน สิตำมักต้องให้สาธิตกินกันไหมนี่
ทำไปขาย
อ๋อหลายเติบสิกินเบิดอยู่บ่
บ่ต้องตำ
สิมีคนกินน้ำอยู่บ่
บ่ต้องตำหลาย
ทำไร
ไก่ไก่ไก่ว่าไทยจะไม่ต้อง
มัน
โอ้
มาพี่น้องลงมือตามกันเลย
แบบนี้บ่นี่
ตับปลาทอด
ปลาทองกับ
กินตัวนี้เลยค่ะนะ
กลัวกลัวเพิ่นสิตำกับเฮาก็สิกินเบิดปะ
มันแซ่บได้ค่ะเนาะ
แม่นมัน
เอาออกแน่ไอ้นะ
มันหวานหวานๆอิหยังเอายังออก
ถุงถุงยางถุงยาง
อะไรนะคุณยายใช้
เดี๋ยวได้ดี
ใส่นี่ก็ได้ ไอ้กระตุกหน่อยนี่ก็ได้ แตกบ่
ได้ไหมเนี่ยเจียว
มันหวานหวานๆแบบแจ่วนี่แจ่วปูเอา
เจียว
แซ่บดีพอดีถ้วยหนึงเนาะ
ไปนอกมาถ่าย
ไปไปไปยกไปเลยไปลูกอ่ะ
คือมันหลบ
มาสิยกออกให้
อืม
พักไปไหม
ตัวมีน่ะ
เห็นไหมผัก
บนอะไรสีนะ
ต้อง
ถามว่าเมื่อใส่ยังโอเคหรือไม่บ่บ่เมื่อสิตำมักต้องกันเออหลายได้มาใส่หลายว่าหรอวะมีต้องสองมา <laughs> สาธิตว่าอ้าวก็เห็นลายหมากอยู่แล้วว่ะ
ดูคือกันดิ มันกระทิง
เด็ดกับซ้ำ
เลย
ป้า
ไปเรื่อย
ทำลายแตก
คนมาพักรุ่น อ้ามจะกากล่องนี่เดี๋ยวโทษแทนบ่
เฮ้ยบานาน่าฮีโร่ฮีโร่
แย่งแบบนี้เนาะ
ไปให้ไปให้เย็นเย็นท้องกุ้งอย่ากินได้เด้อหอยนะ
แม่จะเป็นสิบเก้า
แบบลูกเขายังมีเหี่ยว
เอาไม่เหี่ยวอะไรเงี้ยอ่ะทำไปไหมอ่ะ ไอ้เหี้ยว่าไอ้
ใส่ไปเลยบ่เนี่ยมีแถวแย่งนี่
บอกให้เสียง
ใส่ไว้แล้วแล้ว
โอ้แม่ไม่แดงแล้ว
ใส่ไปรถ
เอานี่ไปกินได้นี่
กระปูสามตัว
ก็
กระปูสักตัวสะ
สาม
ปรุงเรียบร้อยแล้วบ่นะ
จังได้น่ะตำกระปู
ใบเฟิร์นเพิ่นแล้ว
เรียบร้อยแล้วได้ไปเลย
แดกใช่ระบอก บุ้งบุ้งบุ้ง
ได้แล้ว
อีกแล้วอีกแล้วทำเก้า
ฮะเอาใส่บลายเลยใส่ใส่หลายมันสีเค็ม
อีกแล้วทำเก้า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปกินก่อนไป
คุณจะต้องเป็นนางเข้าเลย
อ่าตำแบบที่
สิละ
ไปอันนี้ขอบปรุงเรียบร้อยว่าขมว่ะ
ไปสิกล้ากินบ่
ไม่ได้ปรุงเกลือไปนวดใส่น้ำถั่วใส่ผัก
โอ๊ย
คือหมอมันนำบวงอะไรนะ
โอ้กระปูหนีบมือ
นี่
นี่เอา
เอาใส่เย็นกัน
ให้เราปาดถุงเลยนะ
เรียกมาใส่มาใส่มาใส่
เอาแพ่มาให้เอ้ยก่อน
โดยโดย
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 นายสั่งเลยยาแล้ว
จ้าจ้า
นี่แหละเล็กเล็กเล็กยับไป ตาทองเอ้ย
มาจิ้มดิ
มาทางนี้ดู
ทิป
ซีตำกระทอดสบายเพิ่นก่อน
มันสิเค็มแท้ ใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลาทั้งปลาเละ ขาดยังจางเค็มบนัว
เจ็บบ่
น้ำตาลไหมคะ
ดูน้ำลายเนาะ
น้ำตาลบ่ มา
ดูน้ำลาย
เทเห็น
สบายก็อือน้ำลายเลยหมด
โอ้
เยอะจุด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 
เดี๋ยวแซ่บแท้เลย ติดกินไว้ไหมอ่ะ ได้เห็นบ่
เอ้ย เลยเลยกับตีไก่
โอเคเอากันแล้วมันที่เรียบร้อยนะพี่น้องมาก็จะไปกินกันเลยแบบนี้
หอมเนาะ
หอม
หอม หอมซอส โอ้ยตำกับแม่
นั่งกินอยู่นี่ไปย่างนี่
เนี่ย ไก่
พักเอาเลยดิ
โอ้เขาจำได้นะของกันประจำ
เออการนั่นแล้ว
ไปไปกินกันเลยพี่น้อง
ไก่
มันคือว่าแซ่นี่
ปิด
เออใส่ว่านั่นใส่ใส่ตำ
สีแดงกลางดุมเออ แซ่บบ่สะทอง
ไปพูดละ
สีมือก่อนนะ ครั้งแรกได้นี่ตามบักต้องนี่ ให้สะท้องกินกันเนาะ ซีมรู้หลักละ เก็บผักกระแยงมากันได้นี่
ไม่ได้แซ่บบ่
ใช่ แซ่บบ่
แซ่บ
อีดีบ่เห็ดขึ้นหนาหยอแล้วแซ่บกะ
ผมมันอยู่
สมแล้วเนื้อ
มันก็ต้องแบบซี่แล้วเนาะตำ
พริกเอาไหมฮะ
อืมโอเคพี่น้อง
กระทอดเนาะ
โอเคนะพี่น้องตอนนี้สาวใบเฟิร์นได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนกินสาวใบเฟิร์นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ามีคนเพิ่นอายกล้องเนาะเขาก็เลยบ่ได้เอาตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นก็มีเสียงรถไถนาเพิ่นไถนากำลังสิดำนาเนี่ยเพราะว่า มันใกล้กับเพื่อนเอ้ยบุญเนาะ ตำมักต้องเฮากะ เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บเนาะเหลือแต่พักน้อยหนึงพี่น้องสบายก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์สบายเพิ่นคือเก่าเนาะ ไปเพื่อนก็จะขอตัวไปก่อนพี่น้องสบายดี